สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิมาตำกล้วย คือจะกินส้มพี่น้องไหม กล้วยตานี กล้วยตานีปลูกเองครับ ปลูกได้ก็บ่ได้ตึงคือเขา แต่ก็ปลูกจั่งใดมันก็ตึงแท้ ตำกล้วยคืออยากกินส้มก็ตำกล้วยพี่น้อง ตำบักพริก เดี๋ยวตำกล้วยมัน หยาบสักก่อนพี่น้อง กล้วยสามสี่หน่วยหลายเติบเลยพี่น้องกินเบิดบ่นะผู้เดียว นี่ส้ม ใส่ส้มบักนาวบักนาวบ่ทันมีใส่ใส่บัก ยุ่มเป็นส้มมั้งครับพี่น้อง ตัดฝาดก่อน บักยุ่มตัดฝาดแล้วก็บ่เหลือก่อน ไป พี่น้อง ไปหาส้มซะก่อน ส้มบักนาว หาบักนาวก่อน ใช้นอกบักนาวเนาะ ว้าย นี่ดิพี่น้องบักนาว แม่นบักนาวบ่ล่ะ โอ้ย หมากกระทกโลกพี่น้อง ใช้นอกบักนาวเนาะ โอ้ย ถึงบ่เนาะ บ่แม่นบักนาวหลายหน่วย หมากกระทกโลก อืมได้แล้วครับ บักนาวบักนาวมะนาว ได้แล้วมะนาวหนึ่งลูก นี่ละเอาสดๆจากต้นนี่ละ ปลูกเองกินเอง สุดยอด มา บักนาว ใส่ลงไป อ่านี่ แนวตัดฝาด มะเขือ มะเขือคืน ใส่มะเขือคืนลงไป ต้องใส่กับมะเขือคืนด้วยครับมันจะเข้ากัน ในมันเดี๋ยวจะไปปลูกไปกะเอาไปกะ เอาไปปลูกต่อ งานที่หากินยากยากได้มะเขือคืนกันนะ อันนี้มะเขือกรอบ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ต้องแยกกัน สิเอาไปก้า ไว้ปลูกใหม่ ตัวนี้มะเขือเหนียว ก็คือเหนียว พี่น้องตำ เออมาเสียบเสียบกันเด้อพี่น้อง อ่าเรามาปรุง น้ำปลาลงไป แป้งนัว น้ำตาลครับน้ำตาล ปลาร้า นัวออก ช่วงกูเป็นตะนัวแต่นะพี่น้อง ซีเบิ้ง อืม พอดีแล้ว ขาดนิดนึงพี่น้อง กินตำกล้วยพวกไอ้ก็มันจะเป็นปอบ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มใส่อีกนึง ที่เด็ด มันต้องมี กระปูดอง อืมใส่ลงไปเลย อีปูดองพี่น้องอีปูดอง มันสิแซ่บจังได๋อีปูดอง ครับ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  ทีเดียวจบ ทีเดียวจบทีเดียวจบ มาพี่น้องมามา เบิ่งหน้าตาสีสัน โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ด ตำกล้วยตานี มันหลายจะกินเบิดบ่เนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าตาสีสัน เป็นจั่งใด เข้าท่าบ่ ตำกล้วยตานี โอ้ สูตรเด็ดสูตรเด็ด คักบ่ คำปมๆคำแซ่บๆพี่น้องคำแซ่บๆ นี่นี่นี่ มาเด้อมาเด้อ รอบเที่ยงรอบเที่ยง อืมคำปมๆแซ่บๆพี่น้อง อืม โอ้ย อืม เด็ดครับพี่น้อง ตำกล้วยตานีพี่น้องมันต้องแซ่บให้มันแซ่บมันเด็มต้องกินกับข้าว มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน ตำกล้วยตานีใส่อีปูดองอุ้ยพี่น้องมา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม คักขนาด อืม